สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับพี่มดค่ะ แต่ว่าเราย้ายสวนก่อนหน้านี้
ครับ
อี พี ที่แล้วเราไปสวนมะละกอ
ครับ
แต่วันนี้พี่มดพาเรามาดูสวนส้มโอค่ะ
อา สวนส้มโอ ครับ
พี่พี่มดมีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้างคะวันนี้
อ่า คราว คราวที่แล้วอะ เรา เราก็ลืมสังเกตกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่า เอ่อ ส้มแปลงนี้เป็นยังไง ปรากฏว่า เอ่อ ส้มแปลงเนี้ย ซีกเนี้ย มัน มันโดนน้ำท่วม มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หมดเลย คือรากเน่า รากเน่าใบก็จะเหลืองก้องแก้งก้องแก้งอย่างเงี้ย แล้ว อ่า พอฉีดมะละกอ เราก็ฉีดส้มด้วย เราก็ฉีดส้มด้วย ปรากฏว่า หนึ่ง เดือนผ่านมา ส้มประมาณ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มัน มันคืนฟื้นชีพขึ้นมา ก็เหมือนว่ามันหาย หายจากโรค ก็เนี่ยสภาพก็ อ่า ก็จะมีเนี่ย ละแวกนี้ก็จะเหลือต้นนี้ต้นเดียวละ ที่เขายัง ยัง ยังไม่
อาการเขายังหนักอยู่ใช่ไหมคะแสดงว่าเป็นก่อนหน้านี้เป็นหนักมาก
อ่าอาการเขายัง ใช่ ใช่ ก็คือเป็นหนัก หนักทั้ง
ทั้งแถบเลย
ทั้งแถบเลยเพราะว่าตรงนี้โดนน้ำท่วม มันก็บอกออกใบเหลืองทั้ง ทั้งแปลงเลย ก็เนี่ยลูก ลูกอะไรเลยก็เลยไม่ได้เก็บขาย เพราะว่าคุณภาพ อ่า รสชาติอะไรมันไม่ผ่าน
จริงๆใบเหลืองนี่มา มาจากอะไรคะที่พี่มดสังเกตเห็น
อันนี้คือรากเน่า
อืมค่ะ
อ่ารากเน่า เพราะว่ามันโดนน้ำท่วมในหน้าฝน
ค่ะ
ก็พอหลัง หลังจากฉีด บี สิบหก ไปหนึ่งเดือนน่ะ เขามีอาการเปลี่ยนแปลง คือเขาเขียวขึ้น แล้วก็แตกยอดใหม่ คือปกติส้มเนี่ย ใบที่มันเหลืองแล้วเนี่ย มันจะกลับมาเขียวอีกเนี่ย ยากมาก หรือว่าพูดง่ายๆอ่ะ ที่ ที่ ที่ทำมาไม่เคยเลย ก็จะเจอคำว่า เออ มันแตกใบใหม่มาแล้วเขียว ปรากฏว่า บี สิบหก ช่วย ช่วยให้เขาเขียวขึ้น แล้วก็แตกยอดใหม่
อืม
สังเกตว่า อ่ะ ต้น ต้น ต้นเนี้ยยัง ยังไม่แตก แต่ต้นอื่นเนี่ย รอบ รอบทุกต้นเนี่ย แตก แตกเกือบหมดทุกต้นเลย อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย เพราะปกติเนี่ย ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยอะ เขาก็ยังไม่แตก
อืมค่ะ
แต่อันนี้หลังจากที่เราฉีด บี สิบหก ไปสี่หนเนี่ย เราก็เห็นความแตกต่างเลยว่า เขาสุข เหมือนเรามอง มองฟาดเข้ามา สุขภาพเขาดีขึ้น อ่า ดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลย
สี่หนนี่ระยะการฉีดยังไงบ้างคะ
อาทิตย์ละหนครับ
อาทิตย์ละหนเหมือนกันกับมะละกอเลย
อ่า ใช่ใช่ อัตราส่วนเดียวกันเลย หนึ่งลิตรต่อ ต่อหนึ่งไร่
แล้วก็ใช้โดรนพ่นเหมือนกัน
ใช่ใช้โดรนพ่นเหมือนกัน อ่ะ
งั้นเดี๋ยวให้พี่มดพาไปดูต้นอื่นๆว่ามันฟื้นยังไง
ใบที่เหลืองแล้วอ่ะมัน
ก่อนหน้านี้ที่มันเหลืองแล้ว
เราก็ต้อง
ถอดใจยังคะ
ใช่ทอดจะทิ้งแล้วอ่ะ ก็เห็นลูกเยอะแยะเนี่ย เราก็ยังไม่กล้าเก็บขาย เพราะว่าคุณภาพลูกมันไม่ได้ เพราะรากมันเน่า รสชาติมันก็จะไม่ดี มันก็ออกจืดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ทิ้ง แต่เรา เราไม่คิดว่าเขาจะฟื้นได้เร็ว เพราะปกติอ่ะ อ่า เราก็จะมาฟื้นฟูเขาเนี่ยหลังจากฝนหยุดตกแล้ว ก็มาใส่ปุ๋ยหมักรดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีกระตุ้นใบอ่อน แต่อันเนี้ยเพียงเราใช้ฉีด บี สิบหก ไปสี่รอบอ่ะ เขาดีขึ้นเลย สิ่งที่เห็นอีกอย่างก็คือ อ่า คราวเนี้ยส้มโอเราเนี่ย อัน อัน อันนี้คือคุณภาพไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่คราวเนี้ยสิ่งที่เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ คือการการที่ช่วยให้ผลไม้เนี่ยเข้าสี เข้าสีนะฮะอ่ะตอนนี้เรา
เข้าสีคือยังไงโอ้ผ่ากันสดๆเลยค่ะ โอ้ สีสวยจัง
ใช่
นี่เท่าหน้าเลย
อันนี้อันนี้มันลูกมันมันคุณภาพมันเสียแล้ว คือช่วย
แต่สีมันยัง สีมันยังสวยอยู่เลยนะคะ
อ่าอันนี้อันนี้สียังสีเขาไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ๋อ อันนี้คือไม่สวยเหรอคะ
อ่าแต่แต่เดิมทีก่อนฉีดเนี่ย สีไม่สวยเลย สีชืดมาก อ่านี่นี่คือคือเนี่ยมันเป็นข้าวสารหมดแล้วอ่าแต่สีก็ยังไม่เข้าเข้าสีเท่าไหร่อ่าตอนนี้ตอนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์อ่ารากรากไม่เน่าอ่ะแล้วเรามาดูสีกันอ่าเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นข้าวสาร
ไม่เป็นข้าวสารแล้วก็สีค่อนข้างสวย คือเดิมเดิมทีเนี่ยอ่าส้มแปลงเนี่ยก็คือทิ้งเราทิ้ง เพราะว่ามีมีปัญหาเยอะในหน้าฝน พอพอทานได้
อืม
พอทานได้เพราะเราเราเราทิ้งแล้วแล้วปรากฏว่าคุณภาพเขาบางต้นก็ยังยังได้อยู่ แต่ถ้าโซนข้างบนเนี่ยที่เป็นเป็นที่สูงสูงทางนู้นก็จะคุณภาพจะโอเค
นี่ขนาดคุณภาพไม่โอเคเท่าไหร่นะคะเนี่ย
อืม
หวานเจี๊ยบ หอมด้วยค่ะ
ใช่ คือหลังจากฉีด บี สิบหก ไปเนี่ยหนึ่งเขาช่วยให้เข้าสีเข้ารสชาติ
อืม
เห็นเลยอ่ะมันมันมันเหมือนมีพวกฮอร์โมนอะไรสักอย่างเร่งเร่งเข้าสีแล้วก็ทำให้รสชาติดีขึ้น
เรียกได้ว่าเป็นผลข้างเคียงที่เราก็ไม่รู้ว่ามายังมายังไง
เออใช่เราเราเราอาจจะบอกว่าเอ้ย บี สิบหก
ค่ะ
นี่มันเป็นยาครอบจักรวาล <laughs> อ่าช่วยช่วยให้เอ่ออะไรอ่ะช่วยช่วยให้ผลไม้เนี่ยรสชาติดีขึ้น แล้วก็มีอีกอย่างคือในในแปลงเนี้ยทุเรียนอ่าทุเรียนจะมีทุเรียนที่ปลูกแซมลงไปเนี่ยทีแรกมันจะปางตายละ
ค่ะ
พอเรามาฉีด บี สิบหก ขึ้นมันฟื้นคือคือเราเห็นเลยว่าเขาสามารถควบคุมโรคได้เป็นอาหารพืชได้นะฮะอันนี้ที่น่าสนใจถ้าถ้าให้ดีถ้าใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่าที่ที่โดยทั่วไปเนี่ยเราก็คิดว่ามันมันช่วยได้หลายอย่างเลยอันนี้แหละที่จะทำให้เกษตรกรรวยได้หนึ่งไม่มีต้นทุนสองคุณภาพมันดีขึ้น
อันนี้เรียกว่าไม่มีต้นทุนเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่มีต้นทุนอ่าไม่มีต้นทุนเนี่ยเราก็ปลูกทองหลางเอาไว้ในสวน
ค่ะ
ทั้งหมดเลย ปรากฏว่า เอ่อ ทองหลางเนี่ยหลังจากที่เราศึกษามาแล้วเนี่ยถ้าถ้าทองหลางปลูกคู่กับต้นอะไรเนี่ยเขาเป็นไม้แม่นมเขาจะทำให้ อ่าไม้ประธานของเราในสวนเนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ
อืม
แต่คุณภาพได้เยอะ
ค่ะ
แค่เพียงเอาทองหลางปลูกในสวนก็แปลงนี้มี ส้มอยู่สองร้อยต้นเราปลูกทองหลางเข้าไปสามร้อยต้น
อ๋อ
ให้มันเป็นแม่นม
ค่ะ พี่ พี่มดคะ เอ่อ นอกจากที่แบบว่าเจอมันเป็นน้ำท่วมใช่ไหมคะ แล้วก็รากเน่า แล้วโรคที่อยู่ใน ส่วนมากโรคที่อยู่ในส้มโอนี้เป็นโรคอะไรคะ
อ่าก็มีอ่ะอันนี้มีโรคยางไหล ยางไหล
อืม
ใบแก้ว
ยางไหล
กินนิ่ง
ค่ะ
หลักๆเลยในในส้มโอ
ค่ะ
คล้ายๆมะแนมะมะนาว แต่ที่คิดว่าที่มันดีขึ้นน่ะน่าน่าจะเป็นที่ว่า เอ่อเขาหายจากโรคเขาก็เลยสามารถดูดอาหารได้แล้วก็ อ่าสร้างใบใหม่แล้วก็สร้างหลายๆอย่างให้มันสมบูรณ์ขึ้นได้